กิมจิของแม่ลิลลี่ด้วยจ้า เป็นแล้วค่ะ สามวันก็ได้กินแล้ว มาลองชิมกันค่ะ สวัสดีจ้าแม่ลิลลี่สาวผู้ไทยพอกะเทินนะคะแม่ลิลลี่กับซิมาเว้าเหลืองอาหารค่ะ อาหารเกาหลี เกาหลีหรือญี่ปุ่นวะ เกาหลีเนาะส้มผักค่ะส้มผักเกาหลีเนาะนั่นก็คือกิมจิ อยู่บ้านนอกบ้านนาบ่เคยได้กินเนาะค่ะเนาะมาอยู่นี่เห็นกิมจิก็คิดยากอยู่แต่ก็บ่กล้าซื้อกินเพราะว่าเบิ่งแล้วมันก็แพงสำหรับมื้อนี้นะคะแม่ลิลลี่สิลองมาเฮ็ดกิมจิเบิ่งค่ะว่าสิเป็นหรือบ่เป็นนะคะสำหรับการคั้นส้มผักส้มผักเสี้ยนส้มผักกาดลิ้นเฮ็ดมาเบิดแล้วลองเฮ็ดมาเบิดแล้วพอกินได้ค่ะมื้อนี้นะคะเป็นสูตรของแม่ลิลลี่ค่ะนั่นก็คือแม่ลิลลี่สิเบิ่งจากสูตรของผู้นั้นเล็กๆน้อยๆสูตรของผู้นี้เล็กๆน้อยๆมาผสมใส่กันไปลองเบิ่งค่ะว่าสิออกว่าเป็นกิมจิหน้าตาแนวใดนะคะไปลองเฮ็ดนำกันเลยค่ะไปเลยค่ะ แม่ลิลลี่ได้ซื้อผักเกี่ยวกับการที่สิมาเฮ็ดกิมจินะคะไว้เรียบร้อยแล้วนั่นก็คือนี่นะคะมีผักกาดหัวใหญ่ๆนี่ซื้อมาหัวหนึ่งแล้วก็สิมีกระเทียมนะจ๊ะเนี่ยกระเทียมแล้วก็แครอท อันนี้คือหัวไชเท้าที่แม่ลิลลี่ไปเก็บมันฝรั่งแล้วก็ไปเก็บหัวไชเท้ามางวดก่อนนะคะเหลือก็เลยเอามา ทำกิมจิอันนี้ก็เป็นหอมใหญ่แล้วก็จะมีต้นหอมจ้ะมีขิงแล้วก็มีแอปเปิ้ล แล้วก็เครื่องปรุงอื่นๆเดี๋ยวสิไปบอกอีกที่หลังนะคะตอนนี้คือเฮาสิมาล้างผักแล้วก็ซอยผักเตรียมไว้สำหรับหัวผักกาดนะคะเดี๋ยวแม่ลิลลี่สิไปผ่าผ่าแค่นี้แล้วก็ฉีกออกนะคะแล้วก็สิไปแช่น้ำเกลือไว้ให้มันยุบซะก่อนนะคะเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันค่ะว่าขั้นตอนการเฮ็ดกิมจิของแม่ลิลลี่สูตรแม่ลิลลี่นี่สิเป็นแนวใดเขาสิบ่ปาดทั้งเบิดนะคะเขาสิฉีกเอาค่ะ นี่ฉีกเอาแบบนี้นะคะ นี่ เดี๋ยวแม่ลิลลี่จะเอาผักกาดนี้ ไปแช่น้ำเกลือแล้วก็สิซอยผักเตรียมไว้เรียบร้อยนะคะ เนี่ย ผักกาดยุบเรียบร้อยค่ะอ่อนเรียบร้อยแล้วนะคะแม่ลิลลี่เฮ็ดเป็นสองแบบนั่นก็คือแบบที่เป็นแบบเป็นหัวแบบนี้ แล้วก็อีกเอามาซอยเป็นชิ้นเป็นชิ้นแบบนี้ อันนี้สิเป็นน้ำเปล่ากับแป้งข้าวเหนียวนะคะต้มผสมกันค่ะ ต้นหอมนะคะที่ซอยเป็นท่อนๆ อันนี้เป็นหัวไชเท้านะคะซอยเป็นชิ้นๆแล้วก็เป็นแครอทแอปเปิลแล้วก็จะเป็นขิง นี่ก็จะเป็นหอมหัวใหญ่กับกระเทียม อันนี้เป็นผงชูรส เป็นเกลือ อันนี้เป็นน้ำปลาค่ะ เอายี่ห้อไหนก็ได้นะคะอันนี้เป็นน้ำปลา อันนี้ก็จะเป็นน้ำตาล อันนี้เป็นน้ำแอปเปิลบางสูตรก็ใช้บางสูตรก็ไม่ใช้แต่ของแม่ลิลลี่นี่ เบิ่งหลายๆสูตรแล้วมาผสมร่วมกันเพิ่งฝากซื้อพริกเกาหลีมานี่คือพริกเกาหลีนะคะนี่เรียบร้อยลิลลี่ก็จะใช้แอปเปิล กับขิงเทลงไปก่อน จากนั้นก็สิเป็นหอมใหญ่กับกระเทียม น้ำผลไม้เนาะเทลงไปมันมีน้ำมันจะสิปั่นง่าย อันนี้เป็นแป้งข้าวเหนียวที่เฮาต้มเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ จะเหนียวๆแบบนี้ เฮาเอาส่วนผสมที่เฮาปั้นไว้แล้วนะคะ เทลงไปเลยจ้ะ ปรุงต่อด้วยนี่ เกลือเล็กน้อย เกลือไม่ต้องเยอะ เดี๋ยวชิมเบิ่งนะคะ น้ำตาลอีกนิดนึง บางสูตรบ่ใส่ชูรส แต่บางสูตรใส่นะคะ แม่ลิลลี่ก็ใส่ชูรสเข้าไปนิดนึง ใส่น้ำปลา สุดท้ายเป็นพริกเกาหลีมักเผ็ดก็ใส่หลาย บ่มักเผ็ดก็ใส่น้อยนะคะ อ่า แม่ลิลลี่สิลองใส่ไปสักสี่ช้อนนะคะ นี่สี่ช้อนประมาณนี้ ขยำให้เข้ากันนะคะ ลิ้นว่าพริกบ่พอค่ะ ต้องเติมพริกลงไปให้มันสีแดงๆนะคะ เฮากาปริมาณเอาเองเลยจ้ะ ว่าอยากได้น้อยได้หลายให้มักพริก ถ้าบ่เผ็ดเฮาก็เติมเข้าไปนะคะ ก็จะเป็นแครอทแล้วก็หัวไชเท้าแล้วก็หอมเอาลงไปเลยจ้ะ เทลงไปเลย ผสมกันลงไป แล้วก็ขยำให้เข้ากันนะคะ อืม ดูหน้าตา <laughs> จะเป็นให้ไหมน้อ ครั้งแรกอีกแล้ว ถ้าอร่อยก็จะทำครั้งต่อๆไปนะคะ เรียบร้อยแล้ว ต่อไปนี้เขาก็จะเอาผักเข้าลงนะคะ เอาผักลงไป แล้วก็ใส่เข้าไป พริกใส่ตามซอกเพิ่นนะคะ นี่ ตามซอกผัก ใส่เข้าไป ทา ทาให้เพื่อนเข้ากันดีนะคะ เดี๋ยวเขาก็พักไว้ก่อน หัวต่อไปนะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ ใส่คือเก่านะคะ พริกที่ละน้อยที่ละน้อยอาดเข้าไปค่ะ ยัดยัดเข้าไปนะคะ ปีปีเข้าไป เดี๋ยววางไว้ก่อน อันนี้ช่วยเป็นชิ้นๆเป็นตอนๆไว้ ผสมลงไปเลยจ้ะ หลังจากนั้นก็ขยำเลยค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราสิเอาไปเก็บใส่กระป๋องใส่กระปุกใส่ถุงไว้นะคะ อันนี้อากาศหนาวๆวันนี้ก็คือสิเป็นประมาณสองสามมื้อคือสิได้กินค่ะ หน้าตาน่ากินมากดู สีแดงสดใส นี่มื้อนี้แม่ลิลีผักกาดหัวใหญ่หัวหนึ่งนะคะแม่ลิลีเฮ็ดได้สองกระปุกจ้ะ เดี๋ยวมารอเบิ่งอีกประมาณ สามสี่ มื้อนะคะ เดี๋ยวแม่ลิลีสิมาซิมกิมจิที่เฮ็ดด้วยมือตัวเองครั้งแรกออกมาสิเป็นจังใดเดี๋ยวไปรอเบิ่งกับแม่ลิลีอีกค่ะ อีกประมาณสามมื้อเดี๋ยวมาเจอกันนะคะ มาเบิ่งกิมจิของแม่ลิลีนะคะ ผ่านไปสามวัน สามวันเนาะอากาศอยู่เยอรมันนี่มันสิแบบหนาวแห้งๆแม่ลิลีก็สิพยายามเอาไปตั้งไกลๆให้ซุ้งหรือว่าเครื่องทำความร้อน นี่กิมจิของแม่ลิลลี่โอ้ เดี๋ยวแม่ลิลลี่สิเอาหัวผักกาดออกมานะคะเนี่ยเดี๋ยวลองดูก่อน โอ้ย ข้างล่างเป็นน้ำนะคะ นี่เราออกมา เป็นส่วนหัว อืมเบิ่งเนี่ยเดี๋ยวจะลองชิมดูนะคะ ปกติถ้าเฮาสิกินเนาะเฮาก็ต้องปาด ตัดตัดตัด เดี๋ยวจะลองชิมดูค่ะ อืม ออกส้มๆจักหน้อยแล้วก็หวานๆนัวๆนะคะ อือหืออร่อยค่ะ แม่ลิลีบ่ฮู้จักนะคะว่ากิมจิรสชาติอีหลีมันสิเป็นแบบจั่งใดรสชาติออกหวานๆหวานๆผลไม้แล้วก็นัวๆนะคะแซ่บค่ะแซ่บยอมรับว่าแซ่บนะคะนี่ กิมจิกิมจิของแม่ลิลลี่ค่ะ อืม อืมอร่อยค่ะ อร่อยมากค่ะ สำหรับการทำกิมจิของแม่ลิลลี่นะคะก็ถือว่าผ่านรสชาติดีค่ะอร่อย การันตีด้วยตัวเองค่ะ สีสันหน้าตาก็โอเคนะคะรสชาติก็ผ่านแซ่บค่ะออกนัวๆนะคะ อืมแซ่บคนละแบบก็สมผักเสียนเฮาเนาะ ช่วงสุดท้ายนี้นะคะแม่ลิลลี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมนะคะกด Subscribe ติดตามนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของแม่ลิลลี่จ้ะแต่ยังบ่รู้ว่าจะเป็นคลิปอย่างเดี๋ยวลองติดตามไปนะคะ มื้อนี้ลาละค่ะสวัสดีจ้า